There you go.
สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง God Serengeti and City เป็นหนังปี 2017 กับเรื่องราวของพระเจ้าผู้สร้างโลก สามารถกำหนดชะตาชีวิตมนุษย์ได้ตามใจชอบ จึงสร้างบททดสอบแก่มวลมนุษยชาติมากมาย เพื่อให้เกิดการต่อสู้ดิ้นรนจนสามารถเอาชนะทุกสิ่ง ขจัดผู้อ่อนแอทิ้งไป และผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเท่านั้นจึงมีสิทธิ์อยู่รอด 10,000 ปีก่อนคริสตกาลจุดเริ่มต้นของอารยธรรมยุคหินใหม่ยุคที่มนุษย์มีที่ตั้งถิ่นฐานเป็นหลักแหล่งเริ่มรู้จักทำเกษตรกรรมอย่างเป็นระบบเปลี่ยนวิถีชีวิตจากสังคมล่าสัตว์กลายเป็นสังคมเกษตรกรรมซึ่งจะเห็นได้ว่าแผ่นดินมนุษย์ถูกควบคุมโดยพระเจ้าที่ใช้เวลาว่างทั้งวันไปกับเหล่ามนุษย์นีโอลิธิกเขานั่งอ่านคู่มือใช้งานโลกมนุษย์อยู่ในห้องสมุดที่เต็มไปด้วยความรู้ครอบจักรวาลโดยมีพ่อบ้านนามว่าเจฟฟรีย์คอยให้คำแนะนำอยู่เคียงข้างทั้งคู่ถกเถียงในเรื่องของการสร้างความวิบัติแก่มวลมนุษยชาติเพื่อให้เกิดการพัฒนาไปสู่อารยธรรมที่ดียิ่งขึ้นพระเจ้าบอกว่าเขาต้องการให้โลกเกิดความปั่นป่วนด้วยภัยธรรมชาติเพื่อขจัดผู้อ่อนแอทิ้งไปและผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเท่านั้นจึงมีสิทธิ์อยู่รอดทว่าเจฟฟี่แนะนำให้พระเจ้าใจเย็นๆและสังเกตการไปก่อนซึ่งเวลาต่อมาก็ได้เห็นพัฒนาการในเรื่องของการดำรงชีวิตเมื่อหนึ่งในนั้นทดลองสร้างเปลวไฟเพื่อมอบความอบอุ่นและปกป้องมนุษย์จากสัตว์ร้ายที่อาจทำอันตรายในยามค่ำคืนและมีส่วนสำคัญในการประกอบอาหารซึ่งเป็นปัจจัยหลักต่อวิวัฒนาการที่ทำให้รูปแบบวิถีชีวิตของมนุษย์เปลี่ยนแปลงไปเมื่อไฟถูกจุดลุกโชนพระเจ้าทรงพระกิ้วเป็นอย่างมากเนื่องจากเขาไม่ได้อนุญาตให้พวกมนุษย์ทำแบบนี้จึงแทรกแซงเพื่อป้องกันความก้าวหน้าของพวกเขาด้วยการสั่งให้เจฟฟรีย์ลงมือดับฝันเป่าปากจนกลายเป็นลมพายุขนาดย่อมทำให้พวกเขาเกิดความรู้สึกท้อแท้แล้วพระเจ้าก็สั่งต้อนเหล่ามนุษย์เข้าถ้ำเจฟฟรีย์รับคำบัญชาโดยเสกให้ช้างวิ่งไล่มนุษย์ที่แพ้ภัยสัตว์ใหญ่เพราะไร้อาวุธต่อกรจึงวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันจ้าละวันซึ่งก็ทำให้พระเจ้ารู้สึกพอใจ ที่สามารถกำหนดชะตาชีวิตมนุษย์ด้วยอำนาจในมือของตัวเอง เวลาหลายวันบนโลกมนุษย์กลับผ่านไปเพียงไม่กี่นาทีในโลกของพระเจ้า เหล่ามนุษย์ต่างพากันแสดงท่าทางแปลกๆจนพระเจ้าต้องเอ่ยถามเจฟฟรีย์ว่าพวกมันกำลังทำอะไรอยู่ อีกฝ่ายบอกก็มันคือการเต้นรำเพื่ออ้อนวอนทวยเทพแห่งสายฝน เราลืมปิดระบบภัยแล้งจนตอนนี้ทำให้การเกษตรกรรมของพวกเขากำลังตายอย่างช้าๆ พระเจ้าก็เลยบอกว่างั้นก็ให้น้ำแก่พวกมันสิ จะได้เห็นว่าทวยเทพทรงมีเมตตามากแค่ไหน เจฟฟี่น้อมรับคำบัญชาด้วยการพ่นสเปรย์ให้เกิดสายฝน เหล่าประชากรต่างกูร้องด้วยความตื้นตันใจ ที่พระเจ้าทรงประทานพรให้ตามคำขอ ผู้กุมชะตาชีวิตที่บ้ายอ ก็เลยบอกให้พ่อบ้านฉีดมันอีกพรมน้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าฉันจะพอใจ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นมันได้เพิ่มพูนความอุดมสมบูรณ์แก่ผิวดินทำให้การเกษตรกรรมกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ซ้ำยังมีน้ำกักเก็บไว้ใช้ดื่มกินอีกพักใหญ่ทว่าท้ายที่สุดพระเจ้ากลับถอนหายใจ และออกคำสั่งที่เจฟฟรีย์ไม่อยากได้ยินที่สุดปล่อยโรคระบาดซะ อีกฝ่ายนึกว่าตัวเองหูฝาดเลยขอทวนคำสั่งอีกครั้ง และแน่นอนว่าคำตอบไม่ผิดเพี้ยนไปจากเดิม เขาต้องการสร้างความปั่นป่วนแก่มวลมนุษยชาติ จนถึงที่สุดเพื่อให้เกิดการต่อสู้ดิ้นรนจนสามารถเอาชนะทุกสิ่ง ไม่เว้นแม้แต่โรคภัยไข้เจ็บ เพื่อขจัดผู้อ่อนแอทิ้งไป และผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเท่านั้นจึงมีสิทธิ์อยู่รอด เชื้อโรคในภาชนะจึงถูกเจฟฟรีย์นำมาพ่นใส่เหล่าประชากรโลก ก่อเกิดหายนะจากโรคฝีดาษที่ฆ่าชีวิตผู้คนครึ่งค่อนโลก โดยที่พระเจ้าไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนอะไรกับความวิบัตินี้ แล้วภาพก็ตัดมาในยุคปัจจุบัน ปีคริสตศักราช 2022 ยุคโลกาภิวัตน์ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจและสังคมอย่างรวดเร็ว ด้วยพลังแห่งเทคโนโลยีสารสนเทศ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือการแพร่กระจายไปทั่วโลก ไม่ว่าจะอยู่ณจุดใดก็สามารถรับรู้สัมพันธ์ หรือรับผลกระทบสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วกว้างขวาง ยกตัวอย่างเช่นการติดต่อสื่อสารผ่านโลกโซเชียล ดังนั้นมนุษย์ฉลาดเกินกว่าที่พระเจ้าจะควบคุมได้ต่อไป เมื่อทำงานหนักเกินไปจนสั่งสมเป็นความเครียดทำให้พระเจ้าผูกมิตรกับลูซิเฟอร์ เจ้าแห่งนรก โดยมารร้ายได้ส่งของกำนัลมาให้บ่อยครั้ง และชักชวนว่าหากพระเจ้าอยากพักร้อนเมื่อไหร่ เขาก็มีลานโบว์ลิ่งในนรกให้เล่นผ่อนคลายได้ทุกเมื่อ เพราะปฏิสัมพันธ์กับเจ้าแห่งความชั่วจนสนิทสนม มันได้ส่งต่อความคิดแง่ลบแก่พระเจ้า เห็นได้ชัดจากการที่เขาสั่งให้เจฟฟรีย์เผาตึกให้วอดวาย เพื่อทดสอบว่ามนุษย์ที่เจริญแล้วจะรับมือเช่นไร ไม้ขีดจึงถูกจุดโยนใส่ใจกลางเมือง เสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่ว ส่งผลให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว จนควบคุมได้ยาก พระเจ้าเพิ่มความสะใจด้วยการเป่าปากให้ไฟโหมแรงขึ้นทำเอาเจฟฟี่เริ่มรู้สึกไม่สนุกด้วย กับการกระทำป่าเถื่อนที่ไม่ต่างอะไรกับผู้ก่อการร้าย พระเจ้าเยาะเย้ยว่าดูพวกมนุษย์ขาเล็กนั่นสิ คงก้าวเท้าลำบากน่าดู ความร้อนทำให้พวกมันหนีขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้า เป็นจังหวะเดียวกับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยกู้ภัย ร่วมใจใช้รถกระเช้าบรรทุกคนลงจากตึก พระเจ้าเกิดความสงสัยจึงถามคนข้างกายว่า พวกมันจะรู้สึกยังไงนะ ยามที่ตัวเองกำลังจะตาย เจฟฟี่ก็เลยบอกว่าคนเหล่านี้คงกำลังนึกถึงครอบครัว หรือไม่ก็หวนนึกถึงสิ่งที่เคยทำผิดพลาดในชีวิต และสิ่งที่พวกเขาร้องขอเป็นครั้งสุดท้าย ก็อาจเป็นการสวดอ้อนวอนต่อพระเจ้าให้เกิดปาฏิหาริย์ช่วยพวกเขาอยู่รอดปลอดภัยจากอันตรายครั้งนี้ทว่าพระเจ้าเพิกเฉยคำขอเหล่านั้น กลับออกคำสั่งให้เจฟฟี่เสกทอร์นาโดลูกโตพังทลายตึกที่เต็มไปด้วยผู้คนลงซะ อีกฝ่ายให้เหตุผลว่าแค่นี้ก็ย่ำแย่พอแล้ว เราไม่ควรไปซ้ำเติมคนที่กำลังจะตายนะครับท่าน อีกฝ่ายตะคอกสวน ฉันสร้างโลกใบนี้ตั้งแต่เป็นชิ้นส่วนเล็กๆ ที่ลอยอยู่ในอวกาศ เริ่มจากการทำเป็นงานอดิเรกในคืนวันเสาร์ด้วยซ้ำแล้วดูนี่สิ รูปทรงกระบอกเหล่านี้คืออะไร ไร้ความสุนทรีสิ้นดี ให้ตายสิเจฟฟี รีบส่งพายุทอร์นาโดไปเดี๋ยวนี้ พ่อบ้านน้อมรับคำบัญชาแต่โดยดี ท้ายที่สุดผู้คนนับร้อยชีวิตต้องกลายเป็นเหยื่อให้กับโศกนาฏกรรมสยองของคนที่ตั้งตัวเป็นพระเจ้าแค่เปลือกนอก แท้ที่จริงแล้ว เนื้อในไม่ต่างอะไรกับฆาตกรเลือดเย็น แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง God Serengeti and City หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าหากตัดเรื่องของความเชื่อและเรื่องเหนือธรรมชาติทิ้งไป เราจะเห็นได้ว่ามนุษย์มีความสามารถในการปรับตัวและพัฒนาอย่างไม่รู้จบ เพื่อให้เผ่าพันธุ์ดำรงชีวิตอยู่ได้ในอารยธรรมแต่ละยุคสมัย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าสติปัญญาของมนุษย์เหนือกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นใด สัตว์ประเสริฐอาจไม่ใช่คำยกยอปอปันแต่การที่มนุษย์อยู่รอดมาจวบยุคปัจจุบันได้นั้น ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า ในทุกความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มนุษย์ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคที่ผ่านเข้ามา และพร้อมที่จะเรียนรู้ คิดวิเคราะห์แยกแยะ เพื่อนำมาแก้ไขปรับปรุงให้เผ่าพันธุ์อยู่รอดมาได้จวบจนยุคปัจจุบัน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่าความเชื่อต่างๆ ก็มีส่วนไม่น้อย เพราะมันอาจเสริมสร้างพลังใจและเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว ผลักดันให้มนุษย์เชื่อว่า เมื่อพวกเขาได้กระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือสวดขอพรต่อพระเจ้าแล้วล่ะก็มันจะประสบความสำเร็จหรือเกิดปาฏิหาริย์ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว มันเกิดจากความพยายามของพวกเขาเองนั่นแหละครับ God Serengeti and City กำกับและเขียนบทโดยเนลบอมแคมจากค่ายผู้ผลิตหนังสุดหลอน OATS STUDIOS ท้ายที่สุดคลิปสปอยเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้รับอรรถรสของหนังแบบผิวเผิน สามารถรับชมความรู้สึกของตัวละคร และความหลอนของบรรยากาศกับหนังต้นฉบับได้ทาง OATS STUDIOS หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญ ก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใคร ติดตามอัปเดตข่าวสาร และพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนัง และแฟนเพจ TEDDY TV